สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันค่ะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเอง แล้ววันนี้ใบเตยก็มาทำคลิป Pick a Card นะคะ ฉบับสั้นๆนะคะ กระทัดรัดน่ารักน่ารัก ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ กับหัวข้อในวันนี้นะคะ เร็วๆนี้ คุณจะโชคดีดีดีเรื่องใด งานเงินความรัก สุขภาพหรือลาภลอยนะคะ เลือกรูปเลยนะคะ หนึ่ง สอง หรือสามนะคะ หนึ่ง สอง หรือสามนะคะ กับหัวข้อเร็วๆนี้คุณจะโชคดีเรื่องใด งานเงินความรัก สุขภาพหรือลาภลอยนะคะ เลือกมาเลยค่ะ หนึ่งรูปที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตานะคะ แล้วเราไปฟังคำตอบไปฟังคำทำนายกันนะคะ เช้านี้ใบเตยใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับสวดมนต์สวดเป็นบทสวดมหาจักรพรรดิ แล้วก็บทพระคาถาเงินล้านนะคะ น้อมจิตน้อมใจ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ ขอให้บุญหนุนส่งบุญหนุนนำ ขอให้คุณโชคดีในทุกๆเรื่อง โชคดีในทุกๆด้านค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ ใบเตยก็จะมาบอกบุญอีกทีนึงนะคะ จริงๆก็มีพี่ๆใจดีนะคะ สมทบทำบุญมาแล้วนะคะ รอบนี้ได้ผัดไทย หนึ่งร้อย ห่อนะคะ แล้วก็ได้ขนมคัพเค้ก แปดสิบ ชิ้น น่ารักมากนะคะ แล้วก็น้ำดื่มอีก เก้า แพ็ค อาจจะมีเพิ่มเติมอีกนะคะ เดี๋ยวมาเล่า เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังกันนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ๆที่ใจดีด้วยนะคะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบหก ประมาณวันอาทิตย์นะคะ อาจจะได้ไปทำโรงทานอีกที่วัดป่าพุทธมิ่งมงคล อันนั้นเดี๋ยวดูความสะดวกก่อนว่าจะทำเป็นอะไรไปนะคะ ก็เดี๋ยววันที่ สิบแปด นี้ก็ทำประมาณนี้ก่อนเนาะ เป็นกฐินสามัคคีก็ขอให้บุญหนุนนำทุกๆท่านเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะ โอ้โห ทำบุญเยอะนิดนึงนะคะ เป็น เป็นเดือนแห่งการสะสมแต้มบุญ เรามีกำลังและทรัพย์และปัจจัยพอที่จะทำได้ก็ทำไปเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เราไปดูกองที่หนึ่งค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งนะคะ ใครเลือกกองหนึ่งบ้าง Love and Master Yourself นะคะ ใครเลือกกองหนึ่งเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคร่าวๆนิดนึงเนาะ แล้วเราค่อยไปเจาะที่คำถามของเราก็คือเราจะมีโชคเรื่องไหนด้านใดงานเงินความรักสุขภาพลาภลอยหรือว่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาไหม เป็น Pick a Card ที่ทำฉบับย่อฉบับสั้นนะคะ ก็เดี๋ยวดูพอสังเขปเนาะ กองที่หนึ่งเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้พลังงานคุณดีไหมนะคะ เราก็จะเช็คพอให้รู้ว่าเราเลือกถูกกองหรือเปล่า ถ้ากองนี้เป็นของเรานะคะ เราจะได้ไปฟังต่อเนาะ มีใครเลี้ยงน้องแมวไหมคะ ว้าว หนึ่งเหรียญมาเลย พลังงานช่วงนี้ก็ดีนะคะ คุณดูธรรมะธรรมโมดีอะแล้วก็เป็นช่วงที่เราหาโอกาสดีๆให้ตัวเองได้เนาะ หรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ว้าย ไพ่ The Empress ตรงกันกับไพ่ใบนี้เลยอะ อยู่ดีมีสุขค่ะ เป็นช่วงที่อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดีนะคะ มีความกระตือรือร้น มีความฮึกเหิมในการใช้ชีวิต เอ้ยนะ มันรู้สึกแบบพร้อมมากเลยนะคะ รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ Energy หรือพลังงานกองหนึ่งเนี่ยเลิศอยู่นะ ใบเตยว่าคุณจะโชคดีในเรื่องของลาภลอยแล้วก็เงินก้อนนะคะ มีเงินคอมมิชชั่นเงินตกเบิก หรือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเนาะ บางท่านอยู่ในกลุ่มราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่า เอ่อบางท่านเองเนี่ยนะคะ เอ่อเป็นชาววันศุกร์วันจันทร์นะคะ เป็นชาววันศุกร์วันจันทร์ เป็นชาวธาตุดินก็ได้พฤษภมังกรกัน อืม ใครที่เข้ามาฟังแล้วเลือกกองหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าโอเคมากๆเลยดีงามสยามประเทศมากๆเลยนะคะ พลังงานดีมีความกระตือรือร้นฮึกเหิมในการใช้ชีวิต มี passion มีแรงบันดาลใจนะคะ มีความสุขนะคะ ปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ ตรงไปตรงมานะคะ Energy คุณดีมาก พลังงานคุณดีมาก ไม่มีอะไรน่ากังวลใจนะคะ ค่อนข้างสันโดษด้วยซ้ำในช่วงนี้ ถามว่าเราจะมีโชคดีเรื่องใด ถ้าไพ่เจ็ดเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญแล้วก็หนึ่งคทามา แล้วก็แปดคทาแล้วก็ The Empress จริงๆแล้วโชคของคุณเนี่ยมันเป็นลักษณะของโชคที่เกิดจาก เอ่อ ความ ความสม่ำเสมอนะ เราจะโชคดีในเรื่องของโอกาสและการเงินแล้วก็ลาภลอยแล้วก็เป็นเรื่องของงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ได้รับโอกาสดีๆนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชีวิตอยู่ดีมีสุขนะคะ สบายจิตสบายใจนะคะ สุขชื่นรื่นรมสมฤทัยนะคะ สมใจนึกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิด พอไพ่มันออกมาดี เราปฏิบัติเช่นไร เราก็ได้รับพลังงานเช่นนั้นเราคิดดีเราก็ได้อะไรดีๆกลับมา เราแบ่งปันสิ่งดีๆออกไป เราก็ได้รับสิ่งดีๆกลับมานะคะ คุณค่อนข้างที่จะเชื่อในเรื่องของการสร้างคุณงามความดี เชื่อในเรื่องของกรรมดีกรรมไม่ดีต่างๆ ชีวิตคุณลิขิตเอง อยู่ดีมีสุข อยู่ดีกินดีค่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าพึงพอใจมากๆสำหรับชาวกองหนึ่งนะคะ ก็วันนี้พลังงานเต็มสิบให้ เก้าจุดห้า นะคะ ให้ เก้าจุดห้า นะเกือบเต็มนะคะ มีนิดหน่อยที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะ โอเค ใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกสำรับหนึ่งดีกว่าว่า เราจะโชคดีเรื่องอะไร งานเงินความรักสุขภาพลาภลอยนะคะ หรือเป็นเรื่องอะไรนะที่มันจะเป็นเรื่องดีๆ เป็นโชคดีๆ ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละ โชคดีแล้วแหละ ใบเตยอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะ ดูอ้าย ดีงาม เกลียดสิ่งเล็กสิ่งน้อยของตัวเองจัง อ่า เป็นไพ่ของเทวีนะคะ ที่ ทรงมีพลังอำนาจเลยนะ สามเทวีที่มีมนต์ขลังนะคะ คุณกำลังจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ มันเป็นพลังงานที่ดีนะ โอ้ มี มี มีพลังงานเด็กน้อยติดตามมาขอส่วนบุญ ด้วยนะคะ ก็คุณน่าจะปฏิบัติ คุณน่าจะสวดมนต์อยู่แล้วนะคะ ก็ให้คุณแผ่เมตตาด้วยก็จะยิ่งดีงามมากๆเลยนะคะ ก็บางท่านเนี่ยน้อมจิตน้อมใจ ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยนะคะ นึกถึงคุณงามความดีนะ มีการถวายดอกไม้ จุดธูปจุดเทียนนะคะ นะ ถือว่าดีมากเลยนะ จริงๆพลังงานเราเนี่ยโชคดีๆเนี่ยมันเกิดจากการที่เรา ประกอบคุณงามความดี สร้างเสบียงบุญที่ดีนะคะ เหล่าศัตรูหมู่มารอุปสรรคถูกขจัดออกไปนะคะ ไพ่พระแม่กาลีแล้วก็ไพ่พระพรหมขึ้นมา ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ เราสมถะมากๆเลยนะ ไม่ยึดติดในรูปใน ยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ไม่ได้ยึดติดในวัตถุเงินทอง พอมีพอกินพอใช้นะคะ โอกาสดีๆ การเงินการทองก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองได้นะคะ เพราะฉะนั้นโชคดีๆของคุณเนี่ยเป็นเรื่องของพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้รับนะคะ เป็นเรื่องของโอกาส เป็นเรื่องของการที่เรามีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เนาะ โชคดีหลายด้านเลยนะคะ ก็แผ่บุญแผ่กุศลออกไปค่ะ ระลึกนึกถึงสิ่งดีๆนะคะ โชคดีๆจะอยู่ข้างๆคุณ จะเกิดขึ้นกับคุณเสมอนะ ก็วันนี้ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าดูแล้วพลังงานเราดีมากเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือน่ากังวลใจ คนที่คอยตามสืบตามส่องชีวิตของเราก็มี แต่ก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ไม่ดีอะไรนะคะ ค่อนข้างดีมากๆด้วยซ้ำเนาะ อ่ะ เรามาดู ใบสรุปของเรานิดนึงนะคะ Love and Master Yourself นะคะ เป็นเรื่องของอะไรคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนิดนึง หลายๆท่านก็ อาจจะ กำลังมองหาช่องทาง มองหาโอกาสใหม่ๆ จริงๆใบเตยมองว่าคุณจะได้รับโอกาสที่ดีเนาะ จักรวาลโอบอุ้มคุณนะ นะ จักรวาลโอบอุ้มคุณ คุณได้รับความรักความเมตตานะคะ จากเหล่าเทพเทวดาเนาะ ไพ่ให้เราเนี่ยรักแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ เซเรส นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองก็ คืออยู่ในเวอร์ชันนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะ ดีงามแล้ว มีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณภาคภูมิใจค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ชื่นชมตัวเองด้วย ให้เกียรติตัวเองด้วยนะคะ เคารพความรู้สึก เคารพความคิดของตัวเองด้วยนะคะ แล้วเราจะมีอะไรดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยจงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความโชคดี คิดหวังสิ่งใดสมหวังสำเร็จสมปรารถนาทุกๆประการ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ สิบ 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 ค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีชาวกองสองค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะโชคดีเรื่องใดในเร็วๆนี้งานเงินความรักลาภลอย หรือว่าเป็นอะไรดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเราเนาะ ขอเช็คภาพรวมของเราก่อนนะคะ ช่วงนี้พลังงานเราเป็นยังไงบ้าง ดีอยู่ไหมนะคะ ยิ้มแฉ่งอยู่หรือเปล่าชาวกองสอง มาในคลิปสั้นๆกระทัดรัดนะคะ เมื่อเช้าก็ใส่บาตรไปแล้วนะคะ สวดมนต์ด้วย อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ ช่วงนี้สะสมแต้มบุญสะสมเสบียงบุญนิดนึงนะคะ ผลบุญจะได้หนุนส่งให้ชีวิตรุ่งโรจน์รุ่งเรืองต่อไปนะคะ ทั้งพี่ๆเพื่อนๆในช่องด้วยนะ ระลึกนึกถึงทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็มีการปรับตัวนะคะ พยายามปรับสมดุลในชีวิตอยู่ มันก็จะมีบ้างบางครั้งบางทีที่เรารู้สึกว้าวุ่นหัวใจนะคะ กลัดกลุ้มสุมซวง เป็นกระวนกระวาย เป็นใจร้อนเนาะ เป็นเอ่อมีความกังวลอะไรอย่างนี้นะคะ คุณกำลังจะได้รับพรที่ศักดิ์สิทธิ์ได้รับของขวัญจากจักรวาลนะเนี่ย บางท่านอยู่ในราศีธนูกรกฎหรือเมษนะคะ หรือเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมธาตุดินธาตุไฟ วาย สิบเหรียญวาย <laughs> สิบเหรียญเด้อ ก็เลิศอยู่นะเนี่ย อัศวินถือเหรียญ เอาจริงๆ เอาจริงๆ ไพ่ที่มันค่อนไปทางลบมีแค่สองใบ คะแนนเต็มสิบให้แปดค่ะ กองหนึ่งให้ เก้าจุดห้า กองสองให้แปดนะคะ เอาเป็นว่ามันดีอยู่นะ มันดีอยู่เสียงท้องร้องอย่างดัง <laughs> โอเคนะคะ อย่าอย่าอย่าอ่ะมาดูกัน คุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะ หลายครั้งที่เราตามทันอารมณ์ของตัวเอง เรารู้ว่าวันนี้เราอารมณ์ดี อารมณ์ไม่ดี อารมณ์เสีย หงุดหงิดหัวจิตหัวใจ อารมณ์บดจอย เราก็มีการปรับ ปรับพลังงาน ปรับจูนพลังงานต่างๆ ให้มันเข้าที่เข้าทาง คุณเป็นคนที่มีความฮึกเหิมมากเลยนะ ในการใช้ชีวิตนะคะ เอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ ลุย มุ่งมั่นตั้งใจ มีอำนาจในตัวเอง ไม่ผลักภาระไปให้คนอื่นนะคะ รับผิดชอบชีวิตตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ เป็นคนขยันสู้การสู้งานมากๆนะ รักครอบครัวนะ จิตใจดี มีเซนส์ มีลางสังหรณ์แม่นยำนะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้หลายๆคนนะคะ แต่บางทีเราก็จะมีความหุนหันพลันแล่น มีความใจร้อนอยู่บ้าง แต่มันก็เป็นลักษณะของการที่เราเป็นคนที่ไฮเปอร์นิดๆด้วยนะคะ เราเวลาเราจะทำอะไรเราคล่องตัว ทำเองลุยเองมันสบายใจกว่าอะไรอย่างเงี้ย โชคที่ใบเตยเห็นใบเตยว่าคุณจะโชคดีเรื่องการเงิน แล้วก็ได้รับของขวัญจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นของที่ทำให้คุณรู้สึกหัวใจพองโตใจฟูอ่ะ แล้วก็มีสิบเหรียญแปดเหรียญนะคุณภาพชีวิตการเงินของคุณดีขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ใช่เพราะโชคช่วยแต่เป็นเพราะกำลังความศรัทธาพลังงานของคุณ สิ่งที่คุณรังสรรค์ สิ่งที่คุณสรรสร้าง ตรงนี้มันจะทำให้ดวงการเงินของคุณ ดวงการงานของคุณเนี่ยมันเติบโตนะ มัน มันพุ่งทะยานล้านแปดนะจ๊ะ มันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มันเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตของเรารู้สึกว่าเราสบายใจขึ้นนะ เราไม่ต้องมานั่งกังวลกัดกุ้มสุมซวงเรื่องเงินเงินทองทองอีกต่อไปนะคะ นะ สำเร็จ ทำอะไรก็สำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดีไหม ดีนะ พอแล้วนะ โชคดีๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเสมอค่ะ เพราะคุณเกิดมาเป็นคนโชคดีอยู่แล้วนะคะ ชาวกองสอง มีบ้างนิดหน่อยที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะ อาดูเพิ่มอีกหนึ่งสำรับก่อนจะจบคำทำนายนะคะ อุตะอุตะ พระราหู มีโชคจากการเสี่ยงโชคบ้างนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับความรักความเมตตาค่ะ จัดการกับกิเลสในใจของตัวเองได้นะคะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ เราค่อนข้างมัธยัสถ์ประหยัดและอดออมนะคะ รู้จักแบ่งกินแบ่งเก็บนะคะ มีสมาธิและเข้าถึงพลังงานที่บริสุทธิ์ค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากสวดมนต์นั่งสมาธิ ว้าว เด็กน้อยน่ารักจุงเลย นะมีข่าวดีนะคะบุตรบริวารนำพาโชคลาภมาให้นะคะเรื่องที่ยังไม่ปลดล็อกจะได้รับการปลดล็อกค่ะโลกทั้งใบอยู่ในมือของเราแล้วนะคะเราสามารถที่จะรังสรรค์และสรรสร้างสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ค่ะเรื่องบางเรื่องต้องวางแผนนะคะ ศัตรูหมู่มารอุปสรรคถูกขจัดออกไปแล้วค่ะชีวิตของคุณจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะใครที่ชอบใส่บาตรตักบาตรตอนเช้าพลังงานดีๆบุญหนุนส่งนะคะเป็นพลังงานบุญที่หนุนส่งให้ชีวิตของคุณร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขมีความสบายจิตสบายใจเจอครูบาอาจารย์ที่ดีเจอเพื่อนดีเจอเจ้านายดีเจอหัวหน้าดีค่ะนะลูกๆก็เชื่อฟังนะคะเป็นอภิชาตบุตรนะคะตัวคุณก็เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาค่ะมีสติปัญญาดุจดั่งแสงอาทิตย์ที่ไม่มีวันดับแสงผู้คนรักผู้คนเมตตาผู้คนอุปถัมภ์ค้ำชูนะอยากได้บุตรอยากตั้งครรภ์ก็จะได้ก็จะมีหรือว่าบางท่านมีโชคจากเด็กน้อยนะคะคนที่อายุอ่อนวัยกว่านำพาโชคลาภลาภลอยเข้ามาให้คุณนะคะ นะหลายๆหลายๆเรื่องเลยนะของกองนี้นะคะกองสองโชคดีหลายอย่างเลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ ยิ้มได้นะคะแก้มปริทีเดียว อืมยิ้มได้แก้มปริยิ้มแฉ่งได้เลยจ้ะเตรียมรับราบลอยเตรียมรับโชคดีๆเข้ามาในชีวิตได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพิมพ์รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์อะไรดีคะห้าเก้าห้าเก้าค่ะจริงๆแล้ว มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นพลังงานที่ดีเกิดขึ้นกับเราแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูใบสรุปของเรานิดนึงนะคะโอ้น่าชื่นอกชื่นใจเนาะเห็นไพ่ออกมาแบบนี้ก็สบายใจนะคะ อ่าไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของการจุดประกายในเรื่องของความคิดนะคะความคิดความหวังและแรงบันดาลใจเนาะ อะไรที่มันจุดประกายความสนใจของเรานะคะเราก็ไปโฟกัสสิ่งนั้นเนาะขอให้ชาวกองสองโชคดีนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะสวัสดีค่ะสวัสดีชาวกองสามค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะโชคดีเรื่องใดนะคะงานเงินความรักสุขภาพราบลอยนะคะเช็คพลังงานของเราก่อนเนาะแล้วเราค่อยไปดูว่า ทิศทางชีวิตของเราจะเป็นยังไงดวงจะเปิดไหมจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเราหรือเปล่า เมื่อเช้าใบเตยใส่บาตรไปแล้วนะคะพร้อมสวดพระคาถาเงินล้านและมหาจักรพรรดิ สวดบูชาพระศิวลีพระอุปคุตพระสังกัจจายบูชาปู่เวสท้าวเวสสุวรรณนะคะแผ่เมตตากรวดน้ำอุทิศบุญขอให้ผลบุญหนุนส่งนะคะใครเปิดมาเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีค่ะและใครเลือกกองสามก็ขอให้โชคดีเช่นกันนะคะ พลังงานเราเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ดูเราขยันขันแข็งนะคะสู้การสู้งานเด้อมีพลังงานคล้ายๆกองที่กองที่สอง ชาวกองสามเนี่ยนะคะเป็นจังหวะเป็นเวลาที่ดีที่คุณจะได้พัฒนาตัวเองนะคะยกระดับจิตยกระดับใจเนาะ ค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงเวลาในการเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองนะคะ ในหลายๆด้าน มีสิ่งเก่าๆ มีเรื่องราวเก่าๆเข้ามาให้เราหวนนึกถึงอยู่บ่อยครั้งนะคะ แต่เป็นเรื่องดีๆค่ะ บางท่านอยู่ในราศีกันหรือเป็นชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันนะคะ โอ้โห สิบเหรียญแล้วก็แปดเหรียญ ยิ้มได้เลยค่ะ ยิ้มได้เลย เจ็ดดาบนะ รวยเงียบๆนะคะ ประตูบานใหม่ในเรื่องของโชคลาภได้เปิดขึ้นแล้วนะคะ คะแนนเต็มสิบนะคะ ให้ เก้าจุดห้า ค่ะ คะแนนเต็มสิบให้ เก้าจุดห้า นะคะ บางท่านเนี่ยใบเตยว่าจริงๆแล้วคุณ คุณมองว่าโชคดีคือสิ่งที่คุณสามารถสร้างเองได้ คุณไม่ได้คิดว่าโชคดีเพราะว่าสวรรค์จะเมตตาหรือช่วยอะไรคุณนะ คุณเป็นคนที่อยากได้อะไรคุณหาเอง อยากประสบความสำเร็จคุณสร้างเอง คุณเป็นคนที่ ไม่เคย เขาเรียกอะไร ไม่เคยหมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนา เวลาทำอะไรคุณตั้งใจทำจริงๆ คุณเป็นคนที่ เอาจริงเอาจังกับชีวิตนะคะ สู้ชีวิต ขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ เป็นคนสุขุมนุ่มลึก จิตใจดีนะคะ น่ารัก สดใสอ่อนโยน มีความเมตตากรุณา มีความศรัทธาในตัวเองนะคะ เป็นอะไรที่ดีมาก แล้วใบเตยมองว่าโชคดีๆ เรื่องงาน คุณก็จะได้ต่อยอด เรื่องเงินก็มีความอุ่นหนาฝาคั่งนะคะ เงินในบัญชีเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ มีรายได้พิเศษเข้ามา มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มี เรื่องดีๆเข้ามา มีโชคดีๆเข้ามา อืม ใบเตยมองว่ากองที่สามเนี่ยไม่ได้มีเรื่องที่น่ากังวลใจนะคะ เรามีอะไรให้ทำ เรามีอะไรให้โฟกัสเยอะแยะมากมายเลย แล้วคุณก็พัฒนาตัวเองในทุกๆวันอยู่แล้ว เพราะเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียน อันนี้มันคือข้อดีของคุณเลยเนาะ กองสามเนาะ อยากได้อะไร อยากทำอะไรคุณสร้าง คุณไม่เคยรอให้โอกาสมาหา แต่คุณวิ่งไปหาโอกาส มันคือสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่เลือกกองที่สาม คะแนนเต็มสิบให้ เก้าจุดห้า โชคทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งความรักจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าถามว่าคุณมีคู่ชีวิตไหม คุณมีคู่ชีวิตที่ติดตามคุณมาจากอดีตชาติ ใช้วิจารณญาณในการฟังในการชมนะคะ ในการชมในการฟัง มีคู่ชีวิตค่ะ และชีวิตก็ มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ความรัก <laughs> ได้แต่งงาน มีครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ถนัด ได้ทำในสิ่งที่ชอบ ดวงดีนะ ดวงดีนะ กองสาม ช่วงนี้ยิ่งสร้างบารมีสร้างบุญใหม่ด้วยยิ่งดีนะคะ เราจะไม่อาศัยบุญเก่าอย่างเดียว เราต้องสร้างบุญใหม่ของเราด้วย ดีมากเลยค่ะ ขอ confirm อีกหนึ่งสำรับก่อนจบคำทำนายในวันนี้นะคะ ว้าย ใบแรกมาเลย ปลดล็อก ปลดล็อก ความแข็งแรงและแข็งแกร่งในหัวจิตหัวใจของคุณ แล้วคุณจะได้ใช้เงินก้อนหนึ่งนะคะ ไปซื้อของที่มันมีมีมูลค่าใหญ่โตมโหฬาร เป็นบ้านเป็นรถ เป็นของที่เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่เราจ่ายออกไปนะคะ นะ โอ้โห ดีมากเลยนะ มีไพ่ของมหาเทพขึ้นมาด้วย พ่อศิวะและแม่ปารวตี มีการเซ็นสัญญากันต่อสัญญา การที่เราปลดล็อกหัวจิตหัวใจของเราได้ การที่เราเจอครูบาอาจารย์ที่ดี เจอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเราได้รับอะไรที่มันพิเศษพิเศษ ชีวิตของคุณจะอยู่ดีมีสุข มีความอุดมสมบูรณ์ อันนี้หยิบมาเกินนะ ได้ของขวัญ ได้รับของมาเชยชมมาชมเชยนะคะ มีโชค มีลาภ มีลาภลอยนะ มีโอกาสดีๆเข้ามา มีคนมามอบความรัก หรือบางคนได้ของขวัญชิ้นพิเศษนะคะ ที่ถูกใจเนาะ เป็นเงิน เป็นโอกาส เป็นโชคดีๆ เป็นลาภลอยนะคะ เป็นหน้าที่การงานที่จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนะคะ ชีวิตผาสุกนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมหวังทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะ อุดมสมบูรณ์ บางคนชอบทำบุญด้วยผลไม้นะ ถวายผลไม้ หรืออาจจะมีการถวายเครื่องสักการะบูชาเหล่าองค์เทพเป็นผลไม้ก็ได้นะคะ ก็ดีนะ ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขนะคะ มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่โชคดีๆเข้ามา โอ้เห็นไพ่แล้วรู้สึกขนลุกมากเลยกองสาม มันเป็นพลังงานที่อบอุ่นน่ะ รู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่น รู้สึกดี มันมีความพิเศษพิเศษซ่อนอยู่ในนี้ค่ะ และใบเตยเชื่อว่าตัวคุณเองจะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต จะมีประตูบานใหม่แห่งโชคลาภเปิดขึ้นนะคะ และคุณจะรู้สึกพึงพอใจกับชีวิตของคุณค่ะ อ่ะใบสรุปนะคะ เป็นเรื่องของจันทรุปาคา เป็นเรื่องของการเปิดประตูสู่มิติที่สูงขึ้นไปอีกนะ วันนี้รับคำทำนายดีๆ ด้วยการพิมพ์ สองสี่สองสี่ นะ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณมีแต่ความสุข มีแต่ความสุข และมีแต่ความสุขตลอดไปเลยค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ มีแต่พลังงานดีๆบังเกิดนะคะ